สวีดัสสวัสดีเจ้า แม่บ้านกับเฮียหมูออกมาข้างนอกนะคะ วันนี้ดูชุด กะว่าจะมาที่ วิลล่าสักหน่อยนะคะพอดีวิลล่าปิดค่ะ 4:30 ตอนนี้ 4:20 นะคะ ไม่ทันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดูรอบๆนะคะ สรุปว่ามานั่ง ที่ผับนะคะ นี่ก็เป็นเฟอร์รี่นะคะ ก็เป็น ปากแม่น้ำนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะคะ Can I have the phone please? Yeah. นี่นะคะ อาหารของแม่บ้านก็เป็น
I'm eating.
Pork belly นะคะ ก็คือ หนังส่วนท้องนะคะ แล้วก็อบนะคะ อบด้วย หลายอย่างเนาะ
That's
Honey แล้วก็ ginger
I'll take a photo.
ต่างนะคะ นี่นะคะ นี่คือผู้ร่วมทริปของเราค่ะ อะไรอ่ะ เรือลำใหญ่ใหญ่ เรือรบนะคะ ชายต้องเต็มเรือนะคะเนี่ย จะมีเก้งไหมนะ โอ้ย ข้าเจ้าเคยเป็นแต่ทหารเรือนี่ เจ้าไข่กระโดดขึ้นไปอยู่บนเรือสัก 2-3 เดือนแต่ถ้าจะเป็นมหาราณีอยู่บนเรือเนาะ โอ้ย มีแต่ศิวลึงแท่งทองเต็มไปหมด โอ้ย ข้าเจ้าเคยเป็นแต่ทหารเรือนี่เนาะ ข้าเจ้าจะเก็บเรียบทุกไม้ลดแลกแจกแถมนะเจ้า แยกร่างไล่ร่างนึงก็จะเอาผัวแหมร่างนึงก็จะไปเป็นทหารเรือนะเจ้า เป็นราชินีอยู่ในเรือ ขึ้นลำไหนก็เป็นราชินีลำนั้นนะเจ้า ทุกค่ำคืนดิฉันต้องออกลาดตระเวนตามห้องต่างๆ กลางวันก็อาจจะออกประจำการอยู่ตามห้องน้ำ ห้องปฐมพยาบาล ห้องอาหาร เพื่อที่จะ ตรวจตราความเรียบร้อยของศิวลึงทุกแท่ง นะคะ นี่แหละค่ะความใฝ่ฝันของดิฉัน แต่ตอนนี้ดิฉันแยกร่างไม่ได้ก็ต้อง ทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าใครมีโอกาสก็ปฏิบัติหน้าที่แทนดิฉันด้วยนะคะ ความใฝ่ฝันสูงสุดนะคะ อยากเป็นราณีอยู่บนเรือ อยากเป็น ทหารเรือหญิงนะคะ ดีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่นี่อีกใหม่นะคะ วันนี้มาสายค่ะ ใกล้เวลาปิด เขาปิดแล้วเนาะ ใกล้เวลาปิด ตอนนี้ก็เลยจะมานั่ง ชิลๆดูวิวนะคะ นี่นะคะวิวนะคะ วิวของเรานะคะ เพื่อนร่วมทริปค่ะ